รับซู้อาโวีมามูลาดลองมิง่งสู้กับศัตรูไปด้วยกันเจรมเบอร์ so, แล้วกาลิโอ <irst> เป็นไหนงงกาลิออฟเล่นหรอดือดตุเลนออฟเลน ตัวเองรับเล่นแตกตานิดหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหา Leave no quarter จบสิเรนจับ Pause rewind ัเอล่นแบบ position Is under attack. Dragon and Slayer have appeared. Leave the order. Dragon has been defeated. <laughs> <laughs> through Ni I hi pause rewind an ally has been defeated An <laughs> ally has been defeated. Our dragon lane tower is under attack. has defeated! Hey, really good. Your team has destroyed a tower. Stepping through! Launch my on ผมออกของลมผิดผมมีแข็งเพราะว่าอยู่ทไมมันกดกดไม่ได้จับตรงกลางครับทีนี้มีไหมมีรึมั้ยเอ้าเกือบตาย ให้ตายเจะแม่งทุบตอนช่วงนี้พอดีอันนี้เป็นบั๊กนะเผื่อทุกคนไม่รู้นะครับตัวไอตัวมูลาดเนี่ยระหว่างที่สับฮิตสุดท้ายเนี่ยมันจะแม่มาตานะครับปกติมันจะมาตาตลอดถูกไหมน,นี่คือมันแม่มาตานะเพราะงั้น <Never S 2> ไม่ต้องตกใจ <yet. S 2> ว่าทำไมบางคนโดนซีซีช่วงกับ <never S 1> ที <yet. S 1> ท่สับแล้วกดกลับไม่ทันนะครับแค่ต้องระวังตัวมากขึ้นนะเวลาได้ไมูลาดแบบนี้อันนี้ดอยโดนประจำเราก็เลยบอกได้นะครับแรงจัดเลยเนี่ย ก็เกือบตุยเย่เลยตึงๆเข้าตึงๆไม่ใช่เด็กกูออกผิดอันนีทสามห้าเปอร์เซ็นต์ทำได้แล้วมีใครจะโดนจับไหมโ้ย an ally has happy. been defeated so thirsty watch my blades yeah, our slayer lane tower is under attack your tower has been destroyed เ <laughs> น้นลบสก,กิลวบเน้นซิวไปครับไปครับกลับไปกลับไปบไปสับแบบสุดสุดอุ้ยเชีย่ย <laughs> ป้องตามมาดีตามมาไกลไปมุย้ยเอางั้นเลยเหรอหเรียนไปเปล่าเกียนไปเปล่าเรียนไปดิเออุ้ยลอยตามมาเลยมึง My wife, enemy, our oh, little lane tower is under attack. You Our dragon lane tower is under attack. Nice You have defeated an enemy. โลมปอมครับโลมาซะสิ่งมันมาเลยอะไรครับนี่อ Our dragon lane tower is under attack. Our tower has been destroyed. See, see, Our middle lane tower is under attack. เป็นการีเป็น So <laughs> In the name of magic, stepping through our middle lane tower is under attack. The pump of the other tower has been destroyed. Stepping through, watch my ways. Never forget, never forgive.

ผมหนีอันนี้กาะ, <Nice assisting. S 1> ะเราออกดาบแดงเลยของเราจะจะเอามาเพื่อละลายตัวแนวหลังเนาะไม่ได้สนใจการฟันลัมเบอร์นะไม่ต้องออกมูลาแต่ว่าลูกคุดามันครบแล้วไม่จะเป็นเท่าไหร่นะครับ <no> ต้องประคองแครี่นิดนึงนะไปกันให้แครี่อปลอสบายอะไรน Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Crystal ultimate. So thirsty. Stepping through. เอ้ยเอางั้นเลยเหรอเกินไปป่ะต,ตายไปนะเนี่ยเพื่อนเหลือม่น่าอยู่ถ้ยิงซ้ำด้วยเ้ยต้องบงังวะเนีนะเี๊กูโดนเต็มเม็ดแมวะการบ้านก็ได้เล่นผนะ <laughs> มหมดอีกล่ะ pattern can Warp. Pause forget never e r ถ้าสับได้ประมาณครึ่งหลอดนะสับได้ันทุกตัวมันแช์20%แล้วแต่เรามีดาบแดงอ่ะจะได้ d a เม g เยสุดพีจริง

เจ็บมากตัวเม่น่ะอุ้ยอุ้ยคาลีโดนเป็นหนึ่ับท์จะแตกเอ็นตีดาร์ก่ะจะโซนต่อเพื่อนไหม เพื่อนเพื่อนอันนี้อันนี้่เกินไปไปนะเพื่อนเพื่อนให้เพื่อนให้เพื่อนได้เป็นตัวนึงด้วยขับไม่โดนเข็นเล็บนะโอ้ยอย่างแรงสับแชร์แต่ข้างหลังตายไปเลย ตึงไปเปล่าเ้อนนากีนคอมหน่งนะสามสิบเปอร์ว่ะมูลาดลมซีแพทที่แล้วก็เก่งอยู่แล้วนะแพทนี้เล่นได้เลย ครับใครเป็นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝ่ายตามนนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน